มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เขาก็เข้าใจแหละว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ยุ่งยากเรื่องมากเอาแต่ใจแล้วก็ถือดีว่าตัวเองอ่ะมีตัวเลือกเยอะมีคนเข้าหาเยอะแต่ทุกตัวเลือกหรือคนเข้าหา มันไม่ได้ตอบโจทย์เขาขนาดนั้นน่ะ ช่วงเวลาที่คุณนิ่งเงียบไปอ่ะคนคนนี้ เขาคิดนะ ภายใต้ความเงียบอ่ะเขาคิดว่าคุณอ่ะ ทำไมถึง ไม่ได้เห็นเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณอีกแล้วอ่ะคุณกลับอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้ด้วยดีด้วยดีกว่าเขาซะอีก แล้วก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดมากขึ้นทำให้เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมากขึ้น คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาในช่วงเวลานี้เลยนะ ซึ่งแต่ก่อนเนี้ย เขาได้แต่นิ่งเฉยแล้วก็มองแต่ในเรื่องราวของตัวเองคนคนนี้ เขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงคุณเองก็น่าจะรู้ว่าการที่ดิวกับเขาเนี่ยมันยุ่งยากมากๆแต่ตอนนั้นน่ะคุณก็แค่มองว่าเขาก็คงเป็นไม่เยอะหรอก ดิวไปดิวมาเฮ้ยเป็นเยอะว่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเหนื่อยแล้วขอพักก่อนขอกลับมาสนุกกับตัวเองก่อนนะในรูปแบบเดิมๆของคุณน่ะที่คุณเคยทำแต่ระหว่างทางอ่ะคุณก็นึกถึงเขาเหมือนกันนั่นแหละแต่ทีนี้ว่า ตัวเขาอ่ะ ตอนเนี้ย เหมือนกับเขาอ่ะกลับไปตระหนักรู้ เนี่ยไพ่ Judgment อ่ะ ตระหนักรู้ว่าการมาเจอคุณกับเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วคุณมีอะไรพิเศษที่ ดึงดูดเขาอ่ะเหมือนกับอยากที่จะกลับมาทำตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมละทิ้งนิสัย ความงี่เง่าความเป็นแบบเอาแต่ใจอ่ะ เพื่อจะได้ไปต่อกับคุณได้ คือด้วยความที่คุณอ่ะ เป็นคนที่มาเติมเต็มเขาได้ ไพ่ Judgment น่ะมันเป็นไพ่ของการที่การมาเจอกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีเรื่องภพชาติเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เขาคนนี้อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกับตัวเองอยากที่จะมาเรียนรู้ <coughs> ความรักครั้งนี้กับคุณ ยอมที่จะละทิ้งอีโก้ เพราะเขามารู้แล้วนี่อีโก้มันไม่ได้เป็นความสุขนะแต่มันเป็นความถือดีถือเด่นความที่อยากเอาชนะมากกว่าแล้วก็ เป็นอะไรที่ซ่อนไว้อยู่ในใจว่าอยากลบเลือนตรงเนี้ย เพราะเขาเคยมีบาดแผลในอดีตเขาไม่อยากที่จะ ไปนึกถึงในเรื่องอดีตอะเขาอยากที่จะ เป็นคนใหม่ ในรูปแบบเดิมที่เขาเคยเป็นอะแต่ก่อนเนี้ย The Sun เขาเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมากนะแล้วก็น่ารักมากๆด้วย แต่เพียงเพราะไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่อ่ะเลยทำให้เขาอะอ่อนแอ พออ่อนแอปุ๊บทุกอย่างดอยไปหมด ทีนี้เขาก็กลับไปณมุมมองเดิมของเขาว่าเขาควรจะต้องแก้ไข The Fool การที่อยู่คนเดียวมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะมันเริ่มรู้สึกว่าต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเขา แล้วคุณนั่นแหละเข้าใจเขาได้มากที่สุด ด้วยเซนส์ของคุณน่ะมันบ่งบอกว่าคนคนนี้ อาจจะเข้ามาเพื่อให้คุณน่ะจะต้องเยียวยาเขาก็ได้ คุณไม่ได้รู้สึกที่จะเกลียดเขาหรือว่าไม่รักเขานะแต่บางครั้งคุณอยากจะให้เวลา เขาอ่ะเพื่อให้เขาได้คิดทบทวนว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ซึ่งพอเขาทบทวนอ่ะเขาอยากที่จะจบจากอดีตแล้วไปสู่ในเรื่องราวของปัจจุบัน ความเป็น คนที่อยากมีความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่งความรักที่สดใส ความรักที่ไปต่อกันได้ในอนาคตนะคะ แล้วเขาก็คิดด้วยว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีนะนี่ไงไพ่10ดาบเขาจะละในเรื่องของอดีตที่เขาเคยพบเจอมาเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ ไปสู่ในเรื่องราวที่ดี10ดาบ3ดาบเนี่ยเขาเคยโดนคนทำร้ายจิตใจเขาค่อนข้างหนักแหละแล้วตอนนี้เขาก็ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาควรจะต้อง ทิ้งตรงนั้นน่ะไปเพื่อไปสู่จุดใหม่จุดของการเป็นตัวตนคือเลิกออกเอ้ยไม่ใช่เลิกอยู่ในพื้นที่ safe zone ได้แล้วจะต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับในเรื่องราว ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆซึ่งตัวคุณเนี่ยเข้ามาสอนเขาให้เขาอะ ได้มองเห็นอะไรมากขึ้นในวันดีๆสิ่งที่ดีๆอะแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆไม่เคยเลยอะที่จะ เชื่อคนอื่นแต่ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเนี่ย มีการดลจิตดลใจให้เขาอะ นายกลับมา มองสิ่งรอบข้างได้แล้วโดยเฉพาะ ความรู้สึก ที่มีคนคนนึงนะอยากมอบสิ่งดีๆให้ The World เนี่ย The World และ Wheel of Fortune เนี่ยก็คือคนที่จะมา แก้ไขเยียวยาเขาอะให้เขาได้ไปสู่จุดที่ดีจุดที่ใช่เนี่ยแหละมันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ย เริ่มที่จะ ละอีโก้ไม่มีอีโก้ อีโก้มันไม่ได้ตอบโจทย์เขาเพราะสิ่งที่เขาต้องการในเวลานี้นั่นก็คือความรักความรัก ที่คู่แท้ของเขาอะกำลังที่จะมอบให้ เขาเริ่มตระหนักรู้แล้วแหละว่าคุณน่ะคือสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเขา3ถ้วยนะ คุณเข้ามาพร้อมกับความสุขคุณดูแลใส่ใจเขามากๆอะจนบางครั้งอะ เขาสัมผัสได้นะว่าคุณมีพลังงานคล้ายๆแม่เขาหรืออะไรแบบเนี้ย เขาคิดเสมอแหละ เขาไม่เคยเจอ สิ่งดีๆแบบนี้จากใครเลยอะแล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป King of Cup Devil <laughs> ตอนนี้ ไม่ใช่เพียงแต่ละอีโก้นะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย Devil อันนี้บอกได้เลยแบบอาการคลั่งรักมาก ไปไหนก็คิดทำงานก็คิดถึงคุณว่าตอนนี้คุณทำอะไรนะ ส่วนเขาอะต้องการกำลังใจจากคุณมากๆสิ่งที่เขาเคยได้และเขาไม่เคยได้จากคุณ ในเวลาถัดมา เพราะคุณอาจจะมองว่าฉันให้แล้วเธอไม่เห็นคุณค่าฉันก็ควรจะต้องเก็บเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นอ่ะมันจะไปทำให้เขารู้สึกรำคาญหรือเปล่า คุณก็แค่ กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองแบบรู้คุณค่าตัวเองเท่านั้นแหละ สิ่งนี้ทำให้เขาอึดอัดมากในเวลานี้แล้วเขาก็อยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณ ไม่ว่าจะเผชิญอะไรก็แล้วแต่ในความแตกต่าง ที่เกิดขึ้น เขา จะแก้ไข อย่างเช่นถ้าเขาเป็นคนเอาแต่ใจเขาจะปรับตัวเองใหม่ให้รู้จักการที่เอาใจเขามาใส่ใจเราการที่จะต้องรู้จักการพูดการแสดงออกบ้างในความรู้สึกไม่ใช่เอาแต่นิ่งเงียบ เพราะไปทางของเขาเขาต้องการ10เหรียญการเป็นครอบครัวคนรักที่ดี ให้กับคุณและเขาก็มั่นใจว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้ความรักจากเขาดูยิ่งใหญ่เนาะ ไพ่บอกว่า เขาจะตื่นจากในเรื่องราวความผิดหวังเสียใจไปสู่ความสุขได้นั่นก็คือการเป็นครอบครัวกับคุณเขาจะละอีโก้เพื่อคุณแล้วก็เพื่อตัวของเขาเองด้วยเพราะการที่เขามีอีโก้เขาจะไม่ได้ความรักที่ดีจากคุณเนี่ยคือสิ่งที่เขา รับรู้ได้ในช่วงเวลานี้นะคะแล้วทีนี้ลองเอาไพ่ข้อความมาดู ไพ่ข้อความบอกว่าอย่างไร ไพ่ข้อความบอกว่า เขากลัวที่จะพูดกับคุณแต่เขาต้องการปรับ balance ก่อนเนี่ย บางครั้งอ่ะเขาก็กลัวเสียคุณไปนะ เขาแอบคิดแหละว่าตัวคุณก็ไม่ได้คาดหวังกับเขาแล้วอ่ะแต่เขากลับมาคาดหวังกับคุณในเวลาที่สวนทางกันเป็นแบบนั้น คุณคือคนพิเศษสำหรับเขาเขากลัวที่จะไม่ได้ความรักครั้งนี้แค่เพียงในอดีตเขามีบาดแผลเล่าบาดแผลนั่นน่ะมานั่งคิดว่าเดี๋ยวมีความรักครั้งใหม่ก็จะต้องเป็นแบบนี้อีกซึ่งจริงมันไม่น่าจะใช่อ่ะแล้วตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าคุณเข้ามาเพื่อจะเป็นความรักที่ดีให้กับเขานั่นเองนะคะเอาตัวอักษรที่เกี่ยวข้องมาดูระหว่างคุณกับเขามีตัวอะไรบ้าง X-ray M มาเลเซีย K Kingdom C China R รัสเซีย T Thailand S สิงคโปร์ A อเมริกา E England F France V Voice United G Google นะคะ เราก็มาดูอันนี้ต่อ ไพ่นางฟ้าจะมาบอกอะไร ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะต้องมีการเรียนรู้ที่มากขึ้นจะมีการจีบกันเขาไปร้องขอคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้แต่เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองที่ผ่านมาเขาไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกเขากลัวผิดหวังเท่านั้นเองแต่พอเขาเยียวยาแล้วเขารู้แล้วว่าความรักที่ดีอ่ะคือใครก็คือคุณนั่นเองเนี่ยคือสิ่งที่เขารับรู้ได้นะคะ ไปดูช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญระหว่างคุณกับเขามีช่วงเวลาไหนบ้าง เลข5นะคะ เดือนพฤษภาคมก็ได้ เลข4เดือนเมษายนก็ได้นะคะ แล้วก็เลข3เดือนมีนาคม3 4 5เกี่ยวข้องกันแบบนี้เลยนะคะ คนคนนี้ ที่เขารู้สึกกับคุณ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไพ่อันนี้มาดูนะคะ ไพ่จักระเขาอะตอนนั้นอะเขาผิดพลาดอะไรเหรอ เขาต้องแก้ไขอะไร ตอนนั้นอะเขาแค่โศกเศร้าเนี่ยอยู่ในอาการโศกเศร้า ก็เลยจำเป็นจะต้อง เก็บซ่อนตัวเองไว้ก่อน อับจน นั่นก็คือว่าเขาหมดสิ้นความหวังไง กลัวผิดหวัง แต่ตอนนี้เขาปรับให้เป็นกลางและเขาจะไม่บ้างานจนเกินไปและ จะปรับ ความรู้สึกของตัวเอง ให้กลับมามีความเพียร ความพยายาม แล้วก็ให้คุณอะให้อภัยเขานะ การค้นพบความรักที่ดี เขารู้แล้วว่ามันคืออะไร ก็คือการปรับสมดุลในชีวิต ไม่ใช่สุดโต่งจนเกินไป แต่มันจะต้องเป็นทางสายกลาง แล้วก็ใช้ชีวิตในรูปแบบที่คนอื่นเขาก็ใช้กัน ทุกคนเคยมีสตอรี่ความผิดหวัง แต่มันไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป เขาก็แค่ปลดปล่อยพลังงานของความกลัวออกมาได้แหละ ต่อไปก็คือเขาจะไม่กลัว และเขาก็จะกล้าไปต่อกับคุณในรูปแบบของความรักที่คุณน่ะพร้อมที่จะไปต่อกับเขาด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ปักหมุดไว้แล้วก็จะมีสินค้าให้ได้ดูก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญเหมือนกัน เพราะรายได้นำมาหักแล้วก็ไปทำบุญ สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวกับแพนนะคะ ก็จะมีคลิป 1 นาที 3 นาทีฝากดูด้วย แล้วก็ชุมชนนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ คลิปเก่าๆดูได้ ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless นะคะ แค่ ดู แล้วก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe แค่นี้ก็ได้บุญด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยอากาศไม่ค่อยดีนะคะ ก็อยู่บ้านดูคลิปไปสนุกสนานไปหัวเราะไปก็มีความสุขดีนะคะ แล้วช่วงนี้ก็คืออาจจะทำคลิป มีหลายๆอย่าง มีเพลงบ้างมีอะไรบ้าง ให้ทุกคนได้ดูกันเพื่อปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ จะได้ไม่เบื่อกันนะ ก็อยากให้ดู เพื่อเป็นประโยชน์แนวทางในการดำเนินชีวิต วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย